สวัสดีครับ วันนี้ผมลุงพาหลง กันชายเด่นนะครับ วันนี้ก็รับภารกิจมาบริจาคเลือดนะครับ สถานที่ก็เป็นโรงเรียนบ้านยาบะ อำเภอรือเสาะนะครับ โอ้ โรงเรียน เห็นเด็กๆ ไหมครับ นั่นแหละครับ แต่ก็เห็นความสะดุดตานะครับ ว่ามันมีนี่อยู่ นี่ครับ ต้นอะไรครับ รู้จักไหมครับ อันนี้คือต้นพิกุลทองนะครับ นี่คือผลของพิกุลทอง เนี่ย ลูกพิกุลครับ แต่วันนี้ไม่ใช่ว่ามารับประทานลูกพิกุลนะครับ แต่จะบอกชื่อของภาษาถิ่นว่า ของลูกพิกุลนี้เขาเรียกว่า Buoh tanyong นะครับ ถ้าทั้งต้นเขาเรียก Pohong tanyong นะครับ ต้นพิกุลทองนะครับ Pohong tanyong นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยกันเข้ามานะครับ ว่า แต่หมอยังไม่มานะครับ ทยอยมารอรับการเจาะเลือดนะครับ ครับ วันนี้เราก็มาบริจาคเลือดกันครับ นี่ สวัสดีครับ นี่ ขอบคุณมาก เพื่อนๆ พี่ๆ ผมก็มาเลย บริจาคเลย AB ครับ กรุ๊ปเลือด AB ผู้หมู่ครับ เสร็จเรียบร้อยเลยครับ การบริจาคเลือดวันนี้ เราก็กลับถึงกองร้อยอย่างปลอดภัยนะครับ นั่นคือร้อยเรานะครับ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพาหลงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ